สวัสดีค่ะ ใครรอโปรหมวกกันน็อกบ้าง วันนี้มาจัดโปรให้แล้วนะคะ ทุกคนงานคือเยอะมากนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ XS S M L XL เลยนะคะ ลูกค้าไซส์ใหญ่ก็มีนะลูกค้าประมาณ 2XL นะคะ แต่จะมีแค่ลูกเดียวนะคะ พี่ๆสามารถติดตามไลฟ์สดได้เลยนะคะ ใครดีใครไวใครได้นะคะ ราคาถูกแถมดีด้วยทุกคนลดราคาเหลือทุกคน 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ แถมที่สำคัญจะส่งให้ฟรีด้วย นี่เลยนะคะ ลูกค้าเป็นงานแบบกล่องดีมากค่ะที่เราโปรโมชั่นงานหมวกกันน็อกอยู่นะคะ ทุกคนไม่ควรพลาดราคานี้เลยนะคะ ราคาหน้าร้านนี่คือ 3,000 4,000 เลยนะคะ แต่ราคาในไลฟ์สดทุกคนราคาไม่ถึง 1,500 บาทค่ะที่รอโปรโมชั่นนี้อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดสามารถติดตามได้ทางไลฟ์สดได้เลยค่ะ เป็นงาน Kevlar แต่งอย่างนี้เลยลูกค้าเห็นไหม งานแบบทุกคนดูดิ งานสวยมากนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย ใครที่รอโปรโมชั่นนี้อยู่นะคะ ลูกค้า 1,000 บาทจะส่งให้ฟรีเลยค่ะ งานสีแดงดำงานเนี้ยบๆแบบอย่างนี้เลยนะคะ งานปลอกทุกคนสวยมาก ตัวนี้นะคะจะเป็นไซส์ M นะคะพี่ๆราคา 1,000 บาท รวมค่าจะส่งให้แล้วนะคะ ใครที่สนใจก็ ทุกคนแคปโปรโมชั่นนี้รับโปรได้เลยนะคะ